เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
เข้าแข่ง แม้จะ
ถ้าท่านทำงานไม่เป็นไม่รู้เรื่องตรงนี้ท่านก็พูดแบบท่านพูดนั่นแหละ นะครับผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อน ว่าดีกว่าผมโน่นนี่ ไม่เป็นไรครับ ก็ เอากลับมาให้ได้กันแล้วกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมไม่ได้มีปัญหาหรอก และไม่ต้องห่วงนะว่า ไปตามกลับมาให้ได้สิ ผมกลับแน่ กลับแน่
โอ้สลังวาบเลยเย็นขึ้นมาทันที
เออ
กลับแน่
อ่ะ
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from Bangkok, Thailand, weighing in at two hundred twenty-five pounds, the Superstar. And his opponent from Bangkok, Thailand, weighing in at one hundred eighty pounds, the Superstar.
ช่างแม่มันช่างแม่มัน จะเป็นจะตายก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน ช่างแม่มันเป็นกิโลช่างแม่มันช่างแม่มัน
And his opponent from Bangkok, Thailand, weighing in at one hundred eighty pounds, the Superstar.
จะเป็นจะตายก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน ช่างแม่มันเป็นกิโลช่างแม่มันช่างแม่มัน
And his opponent from Bangkok, Thailand, weighing in at one hundred eighty pounds, the Superstar.
จะเป็นจะตายก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน ช่างแม่มันเป็นกิโล
โลละสามบาท
มาครับผมอยากให้พี่กลับมาก็จัดให้เลยครับผมมาเลยน้องตู่นะวันนี้พี่โทนี่จะจัดการให้ครับผมหลักขังดังขึ้นแล้วครับผมเข้ามาทั้งคู่แล้วโอ้โหลุงตู่ฮะชกไปชกไปลุงโทนี่ฮะแล้วก็ทุบหลังลุงโทนี่ไปหนึ่งครั้งครับผมโอ้โหแล้วก็ยังไงลุงโทนี่พลิกตัวได้นะครับลุกขึ้นมานะฮะมานี่น้องตู่ฮะจับหัวน้องตู่แล้วยังไงครับผม โคสไลด์ไปหนึ่งทีน้องตู่ของพี่แล้วก็โดดทับไปอีกหนึ่งรอบครับผมลุงโทนี่ของเราแล้วยังไงฮะตันหน้าไปนั้นตาไปตันหน้าไปนี่ดีเหรอนี่เหรอชอบพาดพิงถึงผมเหรอน้องตู่นะแล้วจับลุงตู่ขึ้นมากระทืบหลังกระทืบหลัง แล้วถีบหน้า โอ้โห แล้วนะฮะดัดแขนครับผมแล้วยังไงครับผมดึงแขนขึ้นมาอีกข้างนึงแล้วก็บิดครับผมมือเนี่ยที่ชอบชี้หน้าด่าคนอื่นไม่ดูตัวเองเลย เข่ากระแทกหลังไปอีกหนึ่งทีครับผมยังไม่หนำใจครับผมจับแขนขึ้นมากระทืบหลังอีกหนึ่งรอบสองรอบนี่แน่อย่าให้มันเยอะเกินอย่าให้มันเยอะเกินนะฮะหักแขนแล้วฮะแล้วยังไงครับผมหักแขนอีกหนึ่งข้างแขนข้างนี้เลยฮะที่บริหารประเทศทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับผมกระทืบหลังไปหนึ่งทีสลันยาวนั่นเหลืองานการไม่ทำนะฮะดึงลุงตู่ขึ้นมาครับผมลุงนี่จะทำยังไงก็ เข่าเต็มหน้าเลยครับผมโอ้โหแล้วกระโดดม้วนตัวทับอีกหนึ่งรอบครับผมลุงนี่ของเราหรือทักกี้นั่นเองครับผมต้องโชว์พลังนะฮะในไม่รู้เขาจะบ้างไผ่เป็นไผ่นะฮะแล้วจับครับผมลุงตู่ขึ้นมาแล้วเตะหน้าเตะหน้าเตะหน้าโอ้โหยังสะใจแล้วกระโดดขึ้นมุมครับผมอ่ามาลุงนะฮะลุกขึ้นมาลุงตู่น้องตู่ของพี่นะฮะแล้วกระโดดเฮ้ยตันหัวไปอีกหนึ่งรอบอย่างสะใจครับผมจับกดเลยครับผมมากรรมการฮะนับหนึ่งครับผมนับสองฮะนับ ได้แค่สองฮะโอ้ยลุงนะฮะโทนี่ของเราถึงกับกุมหัวฮะไม่เป็นไรซ้อมใหม่ดึงขึ้นมาแล้วยังไงต่อครับผมกระโดดชกแต่โดนสวนท้องฮะตุ้ยท้องนะฮะลุงตู่เอาคืนแล้วฮะแล้วก็สู้เหกไป เจ็บเหมือนกันนะฮะแล้วจับนะฮะลุงโทนี่ขึ้นมาแล้วครับผมแล้วก็ backdrop ลงไปแล้วก็ดัดแขนครับผมท่าล็อกนะฮะพอแล้วก็ฉุกเฉินโอ้ยท่าล็อกดาวมาครับผม แขนเกือบหักฮะแล้วจับลุงโทนี่ลากมานะฮะตรงกลางสนามครับผมแล้วยังไงต่อครับผมอ้อมไปครับผมแล้วจับยังไงครับผมใช่ท่าพอแล้วก็ฉุกเฉินล็อกอีกแล้วครับผมโอ้ยดีที่จับเชือกไม่ทันนะฮะลุงโทนี่ของเราแล้วพลิกลงตรงนี้ฮะแล้วลุงตู่ก็กดเลยครับผมนับหนึ่งฮะนับสองฮะ นับ เกือบเหมือนกันโอ้ยลุงตู่เสียดายฮะถึงกับชูแล้วได้แค่สองนะฮะแล้วจับหัวลุงโทนี่ขึ้นมาครับผมลุงตู่ทำไงต่อแล้วก็ตุยท้องนะฮะแล้วจับหัวอีกหนึ่งรอบแล้วก็เหวี่ยงเข้าไปนอกสนามแล้วจะจับอีกหนึ่งที่แล้วชกโดนเขาสวนสิครับผมโอ้ แล้วก็โดดทีบอีกหนึ่งทีลุงโทนี่นะแล้วจับกดเลยครับผมนับหนึ่งฮะนับสองครับอุ้ยได้แค่สองเองครับผมอุ้ยลุงนะฮะโทนี่ของเราถึงกับกุมหัวอีกแล้วจับหัวขึ้นมาแล้วก็ตุยหน้าตุยหน้าตุยหน้าอย่าเสลอกับพี่ตุยหน้าตุยหน้า <laughs> อย่าอย่ามาหยามกับพี่แล้วทีเป็นหนึ่งเทจับหัวขึ้นมาอุ้ยโดนส่วนนะฮะหมุนตัวทุ่มไปแล้วลุงตู่กดเลยลุงตู่กดลุงโทนี่แล้วฮะนับหนึ่งครับผมนับสองอุ้ยไม่ถึงสองฮะเด้งขึ้นมาได้ทันฮะแล้วลุงตู่จับหัวขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็ยังไงยกขึ้นแล้วใช้ท่าพอแล้วก็นะฮะล็อกดาวน์อีกแล้วครับผมพอแล้วก็ฉุกเฉินนะฮะแล้วก็ดัดหลังนี่นะนี่ฮะ หักหลังนั่นเองแล้วก็ถีบหัวส่งหนึ่งที แล้วอย่างเงี้ยโดนถีบคืน แล้วลุงโทนี่นะฮะจับลุงตู่ขึ้นมาครับผมแล้วก็แทงนะครับผมแล้วก็จับกดเลยครับผมแล้วยังไงฮะนับหนึ่งครับผมนับสองฮะแล้วนับสามครับผมโอ้โหชนะไหมครับผมโอ้ลุงโทนี่ของเรานะฮะ อยากให้กลับมาใช่ไหมกลับมากระทืบสิครับผมแบบนี้ฮะชนะไปเลยครับผมนี่นะครับผมโอ้โหอยู่นอกดีๆนะฮะ ให้กลับมาเลยเอามาให้ได้นี่ฮะมาแล้วฮะนำมาแล้วฮะแล้วก็จัดการลุงตู่สำเร็จไปครับผมกับแมตช์นี้นะฮะ ฝ่ายลุงนี่ของเรานะฮะสามารถเก็บชัยชนะไปได้อย่างสวยงามครับผมจับกดนับถึงสามครับผมเรียบร้อยฮะจบเกมแล้วนะครับผมกับเกมนี้นะฮะเป็นการพบกันระหว่างลุงโทนี่แล้วก็ลุงตู่ของเรานะครับผมชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม เหนื่อยนะเนี่ย หายใจก่อนอยากให้ใครเจอใครบอกได้ใต้เมนเลยนะครับผมนี่GaoGameขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ